เออสุดยอด ชูมือไว้เพื่อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ชูมือไว้ทำให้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 ทำให้วินมาดู
เออ โตให้มันเด็กมันดู
ไอ้เหี้ย ไอ้
ก็ชาร์จไก่เลย
ยังไงวะ อาการมันเป็นยังไงวะ
ไม่รอด
อาการมันเป็นยังไง
อาการคือวิ่งชาร์จไก่ ไม่มันก็ไปได้ทั้งเรือไปทั้งได้ทั้งเรือหรอมั้งมันคงไม่ใจร้าย
อืม นี่
เยี่ยม
มาอย่างมีสติเพื่อน
ใช่
ขออย่างเดียว สู้สู้
หายไปแล้ว
สู้สู้สู้โอ้หายแล้วเหรออ๋อยังอยู่
ขอให้มาเลย
ไอ้พง ไอ้พงไอ้พงอย่าคอตกอย่าคอตก
เออฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เพื่อนเพื่อน
ไปขี้เขย่าหัวแล้วเยอะ
ไอ้ไอ้ ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้พง ไอ้เหี้ยก่อไปรู้ลองกูตังเลยสัส
เออเออ
มึงมามึงมา
ไอ้ ไอ้เลว
กูว่ากูจะต้องต้องตายตอนช่วยวินแน่เลย
เหี้ย
เออวินวินวินปล่อยวินปล่อยมันมีทางเดินข้างๆไอ้สัตว์มึงเดินทางนี้ได้เออเอาเหี้ย เนี่ยมันเดินข้างๆนี้ได้เหี้ย
ถ้ากูโดดไปเนี่ยคือจบเลย
ใช่วะ อันนี้ไม่ทางทางอ๋อ
ใช่เพื่อน เฮ้ยพงมาแล้วเว้ยพงมาแล้วเว้ย
ไหนไหนไหนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วจะไปแล้วเหี้ย อาจจะทุบมาไปสองที
เกี่ยวไว้เลยเพื่อน
เออเออ
มึงมึงแข็งแรงอยู่แล้วมึงแข็งแรงอยู่แล้ว
เออ
มึงแข็งแรงอยู่แล้วเพื่อนเอ้ย
เออ
สุดยอดค่อยๆค่อยๆมีสติเพื่อนเดินตรงๆเดินตรงๆเดินตรงๆ
แดกเยอะไปหน่อย
ชูมือไว้สวยเรามาอย่างมีความมั่นใจ
เฮ้ย
ปั๊บ
เออได้อยู่ได้อยู่ เออเออ
เออสุดยอด ชูมือไว้เพื่อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ชูมือไว้ทำให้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 ทำให้วินมาดู
เออ โตให้มันเด็กมันดู
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้
กูเพิ่งกูเพิ่งจะพูด
ไอ้สัส
กูเพิ่งจะพูดเอง
มึงแม่งกดดันกูไอ้เหี้ย
ไอ้วินไอ้ไอ้แป๊กกูไปจุดต่อไปเลยนะ
ไปไป
หัวหัวกูล้านว่ะแม่งเซ
ตะกี้ได้ภาพเรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้สัตว์กูได้ภาพแล้ว
เรียบร้อย โอเคบันทึกแล้ว
อ่ากูตายแล้วไอ้เหี้ยอยู่ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
คิดยังไงลูก เออเออยกหน้าไว้ยกหน้าไว้เดี๋ยวเราจะไปพลาดนู่น อ๋อไอ้แพ็คไอ้แพ็คไอ้แพ็คผิดฝั่งผิดฝั่งต้องเอาด้านที่เป็นตัวบวกไปไว้ฝั่งนู้นแล้วลากลากลากมันมา
เกี่ยวใช่ไหม
เอานะเดี๋ยวดึงสองซ้ำนะเดี๋ยวดึงสองซ้ำกูจะกระโดดไปแล้วไปเกี่ยวนะ
ยกตัวไป โอเคโอเค
อันนะหนึ่ง สอง สาม
บอกช่วยด้วยมาจะตก
ไอ้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บอยปล่อยไอ้บอยมึงปล่อย
ไม่ใช่ไอ้แพ็ค มาดึงกลับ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 มา
เฮ้ยดึงดึงอีกฝั่งก่อน
ดึง
เออจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วไอ้วินวินดูช่วยเรา
ดึง ไม่ทันเดี๋ยว
ไม่ตรงก่อนเดี๋ยวไม่ตรงก่อนไม่ตรงก่อน
ปิดเหลี่ยมปิดเหลี่ยม
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงกันหมดไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะลงกันหมดเดี๋ยว
เออมันปิ่มมากเลยตอนนี้ปิ่มมากเลย มึงจะทำอะไร
ดึง
ใคร
ดึง
ไม่ใครกันเองใครกันแทงมาไอ้สัตว์ใครกันแทงมา
ดึง
กูบอกตรงๆนะ
ไอ้วินไอ้วินแรก
ไอ้ตอนเนี้ยมี
ไอ้วิน
ไอ้วินไอ้สัตว์มึงถอยหลัง
ไอ้วิน
ถอยหลังทุกคนมึงเลื่อนหน้าทำไม
กดหลังเลย
เออ
เออไอ้วินไม่กดเดินหน้าไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยจัง
เออ
เออใครกดเดินหน้าเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเห็นอะไรไอ้วินไอ้สัตว์ พักเหนื่อยก่อนไอ้เหี้ยเหนื่อยสัตว์
ยกขึ้น
หนึ่งสองสามยกขึ้นอึบเออเออนั่นแหละเดินหน้ายกขึ้นอีกเดินหน้ายกขึ้นอีกไป
เออ
ไอ้จอยบอย
เอ อ ผีชีพไปไม่ไม่วางได้ไหมเออเกี่ยววะเกี่ยววะใช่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 
จับไว้ไอ้เหี้ยบอย
เออแค่นั้นแหละ
เอาพวกมึงขึ้นไปก่อนเลย เอาเนี่ยกระโดดอีกเอาวีวิน
เจ็ดแม่
ไอ้เหี้ย
ขึ้นไปขึ้นไปไปจุด save ไม่ได้อะไปจุด save ได้ไหม
เนี่ยมันมีมันมีตัวงัดอยู่เนี่ย
เออไอ้พวกไอ้สัสเลย เออ เออมึงหนักมึงหนักมึง
ยกสูงยกสูง
เออ เออไปพองไปพองข้ามก่อนเดี๋ยว
เออ
จับให้กูจับให้
กูจับให้ก่อน
แม่งเลงแม่งเลง
ไอ้สัตว์อ่ะกูโกงไปแล้ว ไอ้ ข้ามกูไปเลย
มึงขวางกู มึงขวางกูปล่อยกู
มึงข้ามกูไปเลย
มึงไม่ต้องจับไอ้สัตว์
ไอ้กูจับให้แป๊กไอ้แป๊กไอ้
โอเค
เออ
แป๊กปล่อยมา
ให้กูเลงก่อน
เล็กเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
อะไร อะไรคือเล็งก่อนแล้วโดดไปกันเหรอ
เอากูเล่นก่อนไอ้สัส อ้าวไปคู่เลยทีนี้ เล่นได้เหี้ยมาก
ไอ้เหี้ย ไอ้แป๊กเห็นหัวแม่งไหม
เอ้าไอ้ที่วินมานี่นะทำไงเนี่ย
มึงเห็นหัวไหม
เออนี่แหละผมปงไป
โอ้โหสัตว์เซจัดเลยกู
ไม่ได้กูจับให้ละ
สาเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาดีๆอึ๊บ
อืม
พยายามใช้เมาส์ซ้ายเมาส์ขวาโยกโยกนิดๆ โยกซ้ายโยกขวาตามเมาส์
นี่ชู
ไอ้เหี้ยพงอ่ะ
เออซ้ายขวา
แค่เดินเข้าตรงเสายังไม่ตรงเลยเหี้ย
แดกไปเยอะไปเลย ไม่ได้หลับตรงเสาเลย
โอ้โหเหี้ยหนัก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 
เออโยกโยกเมาส์ดีๆ
กระโดดกระโดดมา
ไม่ แล้วใครจะกด
น่าจะต้องขึ้นกระเช้าหรือมั้ง
ขึ้นกระเช้าขึ้นกระเช้า
เอานะเดี๋ยวกูกดกระเช้าแล้วก็กระโดดขึ้นเลยนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
ขึ้นมาเพื่อน
เออ
เออ
โอเค
สวยสวย
เฮ้ยได้เว้ยได้ว่ะ
ไม่มันจะไม่เหนื่อยเท่านี้ถ้ามึงไม่ทำ
ได้เว้ย
ทำให้เหี้ยแพ้เนี่ย
จริง
เฮ้ย ไม่เอาไม่เกรงใจ ไม่เอาเกรงใจเฮ้ย เกรงใจ
เหวี่ยงแม่งลงได้ไหม
กูรู้ว่ากูเข้ามุมก่อนนะเฮีย
หันไม่ดูมันนี่ โอ๊ย
โชคดี โชคดีพวกมึง
เจ๊
อย่าเกาะอย่าเกาะเดี๋ยวยืน balance ไว้ไม่งั้นไม่งั้นมันจะดึงดึงดึงล้ม
โอเคโอเคยืนใช่ไหม
ไอ้วินไอ้วินจะเกาะนั่น
ไอ้วินจะเกาะ
เข็นเข็นไอ้ไอ้แบ็คเข็นออกดิแบ็คเข็นออกดิ
ปล่อยปล่อยปล่อย เข็นเข็นหน่อยเพื่อนเพื่อนเข็นหน่อย ไอ้แป๊กเข็นผิดทาง
เมื่อกี้มันเลื่อนเลื่อน
ไม่เอาดัน
ไปแล้วไอ้แบ็คไปแล้วไอ้สัส
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอเค
ไปแล้วแล้ว
ยืนหลังยืนหลัง
ไอ้วินวินจะเกาะเดี๋ยวดึง
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยกูต้องเกาะว่ะต้องเกาะเนี่ย
ขอป่ะ
ต้องเกาะ
เออเออเออเกาะ
ต้องเกาะแล้วไอ้เหี้ย
เอาก่อนก่อน
เกาะอะไรเกาะอะไร เออเออ เออเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยเลยนะ อ๋อ
เดินดันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้
ไอ้พี่จะไม่เกาะจะไม่เกาะ
ยไปไปไป
ปล่อยดิ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไม้ไม้เขื่อนไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
balance balance ก่อน balance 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 ไว้
โอ้ยโอ้
โอ้โหอีกสัก
ยจับเลยจับเลย โอ้ยโอ้ยโอเคถึงพื้นแล้วถึงพื้นแล้วอ๋อนี่ไงมันไหลแล้วมันไหลแล้ว อ๋อเราวนตั้งนานเฮีย โอเค แล้วไงต่อมีเรือ
อ๋อเราเกาะนี่เหรอวะ เดี๋ยวก่อนนะ
บอยทางขวามันเป็นทางที่เราไปเราลองไปที่รูรูซ้ายดิ กูไม่ไม่คุ้นเลยว่ะ
ใช่กูกำลังจะบังคับอยู่ ไอ้เหี้ยรูนี้มันไปได้จริงเหรอวะ
ไม่รูโค้งเหรอวะรูโค้งอะ
รูโค้งเหรอ
รูโค้งฝั่งเนี้ยน่าไม่รู้อะ
เฮ้ยไอ้ฝั่งเนี้ยไอ้ฝั่งนี้ไม่มีทางออกวะเว้ย
ลองดูดิ
อ่ะลองไปดูก็ได้เนี่ยใกล้ๆแล้วไปไปก่อนก็ได้
ไม่มีลง
วินเอาล้ม
ติดว่ะ ติดว่ะ
เห็นว่าติดว่า
เออน่าจะติด ติดกันก็ไปทางกันนะวะ
ไม่หาเรือพายง่ายนะ
อึ๊บ ยาวไว้
<laughs>
ไอ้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 
ไอ้สัส ไอ้สัส
เหี้ย
ไอ้สัสเก่าที่เดิมอีกไอ้แป๊ก
เห็นไหมกูต้องผ่านด่านนี้ไม่ได้ อย่าดันไม้กูบอยบอยขึ้นไม้กู เนี่ยไม้กูตรงเดินง่าย ไป ไปอึ๊บเออ ขึ้นได้ขึ้นได้
เอางี้เอามาเฮ้ยมาแล้วว่ะ
เอาละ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 เอออ่า
อ่า
โอเค ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย
เราจะเก็บไม้ไว้ก่อนไหมเก็บไว้เผื่อเผื่อใช้งาน กระดันหน้านิด ทำแบบกลับรถมา เฮ้ยไปไปไปดึงข้างหน้าซ้ายไปดึงหน้าซ้ายได้ป่าวะ
หัวกูหัวกูหัวกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ย ให้บอยอยู่บนเรือก่อนนี่
กูสัญญาว่ากูเป็นคนเดียวเดี๋ยวกูจะเอาสปีดโบ๊ทมารับพวกมึง เออไอ้ขึ้นมา
เออเออเออ เออ
ไอ้ขึ้นมา
อือ
ไอ้วินบังคับใบพัดบังคับใบพัดหน่อย
หายไปแล้วไอ้เหี้ยวิน
เออ
เออ ไอ้สัส อ้าวไม่ มึงอย่าดูนี่
ขึ้นมาไอ้พวกมึงขึ้นมาพวกมึงขึ้นมา
ไอ้สัส
ไอ้แบ็คล่ามา
ไอ้เหี้ยเกือบคว่ำ
เอาเอาไอ้เหี้ยไหลไปหน้าวะ
ไอ้แป๊บขึ้นมาบังคับขึ้นมาให้ได้มามาบังคับ ใบพัด
เออ
เอาไอ้วินเอาสักคนนี้นะกูงงหมดแล้วไอ้เหี้ย
รอกูด้วย
เฮ้
ไม
ย่ ไอ้เหี้ย ไปถ่วงกันทำไมวะน่ะ
โอ้
ไอ้สัตว์เอาเอาไอ้แป๊ะเอาได้วะน่ะ
เดี๋ยวดูแล้วดูแล้วกูต้องมาอย่างงี้อึ๊บ
โอ้โห
มันไหลไหมมันไหลไหม
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยแรงโคตรเยอะเลย
ไอ้เหี้ย เราจะไปกันอย่างนี้แล้ววะ
เฮ้ย
มา ไม่ต้องใช้ใบพัดเลยสัตว์ เรารักษา balance กันนี่แหละไอ้ หางเสือไม่ต้องใช้เดี๋ยวเอาเขา อ้าว เราจะมีเรือยางเราจะมีเรือยาง
เรือยาง
โอ้ย โอ้ย
เรือยางที่อะไรกระโดดไม่ถึง
เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเห็นว่าเนี่ย
เห็นเหี้ยอะไร
เนี่ยมันมีกระโดดน้ำเนี่ย
ก็โดดไปแล้วแม่
เนี่ย มึงดูดิ
ไหน
แล้วไงวะ
เขื่อนเนี่ยมึงลองปีนขึ้นไปดิเออ
เดี๋ยวดูดิ
ไม้กระดานอ่ะ
อ๋อ
ลองดูดิ เฮ้ยอันนี้ที่เรามาเปล่าวะ ไม่ใช่อะ
เออกูเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ว่ะแป๊บนึง
เออต้องลองไปดู
ผมดูดิผม
เอาแล้วแล้วใจเย็น
ฮึบ
ไอ้วิทย์ไอ้สัตว์ ไอ้ไอ้ มึงช่วยเกาะเลยดิไอ้วิน เออเออ
ก่อน
อืมกูขึ้นแล้ว เอาปะ
ไอ้วิทย์บอย มึงมึงมึงงั้นมึงก็ใช้มือขวาหน่อยใช้มือขวาที่มึงยังไม่จับอ่ะมาจับข้างบน
เออนั่นแหละ
เออโอเค
เออ เปิดเปิดเปิดเนี่ยปุ๊บ
กดยังกดยังเปิดยัง
อันนี้เปิดยัง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะกูเปิดละเดี๋ยวกูปิดก่อน เดี๋ยวนะมันปิดด้วย
เฮ้ยเปิดหลุมไงเปิดหลุมไง
อ๋อต้องลองไปใช่ไหม จะไปพร้อมกันหรือไปทีละคน
ผ่านแล้วเนี่ยผ่านแล้ว
อ๋อไปทางออกเลยสีเขียวกูเห็นแล้ว
ผ่านแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไป
ผ่านแล้ว
หมดเลยมึงมาไป
ลงพร้อมกัน
ไป
ไป
ลงพร้อมกัน ลงพร้อมกันลงพร้อมกัน
กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ ย ไป
โอ้
ไอ้สัตว์เอ้ยมันเลยตั้งนานนี้
โห
โอเคครับก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านน้ำเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเหนื่อยจัดๆนะครับตอนหลังนี่โอ้โห วนหาทางออกไม่เจอนะครับ สุดท้ายก็เจอจนได้นะครับผม โอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมไปนอนแล้วครับง่วงมากมายครับ ขอบคุณมากครับ
Coming like a Hellcat.